สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการจัดวางช้อนส้อมบนโต๊ะอาหารนะครับ สำหรับภาพที่เราจะนำเสนอในวันนี้เป็นรูปตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนพลาธิการ ซึ่งมีรูปแบบดังนี้ครับ
ชีวิตที่กล้ำกลางน้ำเวียนวน
อันดับแรก เราจะวางเป็นรูปคบเพลิงก่อนนะครับ โดยนำส้อม
ลอยล่องกลางจนไม่พ้น
มาวางในลักษณะ ตะแคงนะครับ คือตะแคงเข้าและตะแคงออกนะครับ
ทนไป อยู่กับเรือเบื่อใจ
เพื่อให้เป็นรูป คบเพลิง นะครับ อันนี้ก็เริ่มเป็น
พ้องปราณทะเลเรไป อยู่ห่างไกลกลางสายชน
คบเพลิงแล้วนะครับ ต่อจากนั้น ก็จะเป็นตัว ฐานของ
มองน้ำตรงหน้าจรดฟ้าไกลไกล
คบเพลิงเป็นดั้มนะครับ ก็ใช้ส้อม วางเป็นดั้มของคบเพลิง
ว่าเวดวงใจไม่เห็น
โดยใช้ส้อมวางหงาย
ผู้คน
ต่อกันลงมานะครับ เป็นดั้มของคบเพลิง
คลื่นและลมสู้ทน
ต่อจากนั้นใช้ช้อนวาง
ทุกใจปานใดไม่บนสู่แดดฝน
เป็นตัว เปลวเพลิง ด้านในนะครับ นี้เราก็ใช้ช้อน
ลำบากกาย
วาง บนส้อม
อยู่วางทะเล
ในลักษณะของการหงายช้อนนะครับ
นานนา
ต่อจากนั้นด้านข้างจะเป็น
ท้องเรือเป็นบ้าน
รูป
ท้องทาง
ช่อชัยพฤกษ์
เรือนตาย
อันนี้ก็ใช้ช้อนวางในลักษณะคว่ำนะครับ
สิ้นชีพสิ้นชนเคราะห์ร้า
เรียงเป็นรูปโค้ง เพื่อให้
ย
ออกมาเป็น
สฝังโดยง่าย
รูปของช่อชัยพฤกษ์
ฝากเอาไว้ตา
ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายของตัวคบเพลิง
คงค่า เพียงเห็นริมฝั่งสักครั้งดีใจ
ในการวางนะครับ ช้อนที่วางทั้งสองด้านจะต้องมีจำนวนที่เท่ากัน
มาบกที่ไรแสนปรีดา
นะครับ แล้วก็ วางให้ได้ลักษณะใกล้เคียงกันให้มากที่สุดนะครับ
ไกลแผ่นดินเข้ามา เหมือนมีวิมานตรงหน้า
ต่อจากนั้นก็จะเป็น
ลืมหนักหนา
ส่วนตรงกลางนะครับที่เป็น
แทบ ดิน
รูปของหนังสือ อันนี้เราก็ใช้มีดเนยมาวางเป็นตัวรูปของหนังสือนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของตัวคบเพลิง มีดทั้งสองด้าน จะต้องวางให้ได้ระยะกันนะครับ คมมีดจะต้องหันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ สำหรับในภาพนี้คมมีดจะหันลงไปทางด้านล่างของตัวคบเพลิงนะครับ
อยู่ว่างทะเลนานนา
ด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านขวามือ
ท้องเรือเป็นบ้าน
ก็ใช้มีดเนยเช่นเดียวกันนะครับ
ท้องทาง เรือนตาย
คมมีดก็หันลงมา
สิ้นชีพสิ้นชน
ทางเดียวกันนะครับ
เคราะห์ร้ายสฝังโดยง่ายฝากเอาไว้ตา
ลักษณะการวางจะต้องวางให้เสมอและตรงกันนะครับ
คงค่า เพียงเห็นริมฝั่งสักครั้งดีใจ
ทั้งสองด้าน ครับต้องมีการปรับแต่งนะครับ
มาบกที่ไรให้แสนปรีดา
อันนี้ก็เป็นแทนสัญลักษณ์ของตัวหนังสือนะครับ
ไกลแผ่นดินเข้ามา เหมือนมีวิมานตรงหน้าลืมหนักหนา แทบ ถิ่น
ต่อจากนั้นด้านบน ของตัวด้ามคบเพลิงนะครับในรูปจะเป็นรูปกุญแจไขว้แต่ในที่นี้เราใช้ช้อนกับส้อม วางแทนสัญลักษณ์ของกุญแจนะครับ ต่อจากนั้น วงกลมด้านนอก นะครับ ในรูปนี้จะเป็นรูปของเชือก เราก็จะใช้ส้อมวางแทนนะครับโดยใช้ส้อม วางตะแคงนะครับตามแนว รูปทรงของส้อมในทิศทางเดียวกันเป็นวงกลม รอบของ คบเพลิงนะครับ ก็ปรับแต่งนะครับระหว่างวางก็จะมีการปรับแต่งให้เป็นวงกลมนะครับแทนสัญลักษณ์ของตัวเชือกนะครับ อันนี้ถ้าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่า วงกลมด้านนอก ที่ทำด้วยส้อมวางด้วยส้อมนะครับก็จะเป็น เกลียวเชือกนะครับที่ล้อมรอบของคบเพลิงและหนังสือ และกุญแจนะครับซึ่งเป็น ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนพลาธิการนะครับ
พวกเรารักนาวา ดังปลา
ครับการวางอันนี้ก็ใช้เวลา เพียงสั้นๆนะครับเพราะนั้นผู้วางจะต้องมีความชำนาญพอสมควรนะครับในการจัดวาง
น้ำฟ้าเขียว
ส่วนตรงที่เป็นโบนะครับด้านล่างของช่อชัยพฤกษ์ก็ใช้ส้อมวางตะแคงนะครับเข้าหากัน ทั้งสองด้าน นี่แล้วก็วางให้ได้กึ่งกลางนะครับ อยู่ด้านล่างของคบเพลิงด้ามคบเพลิงนะครับ ต่อจากนั้นก็จะนำช้อนมาวางเหนือส้อมอีกด้านละหนึ่งคันนะครับ เพื่อเป็นให้เป็นรูปของโบนะ ครับอันนี้ก็เป็นตราสัญลักษณ์ที่เป็นภาพเขียนนะครับ ช้อนส้อมที่จัดวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีลักษณะที่ ใกล้เคียงกับภาพวาดนะครับ ภาพนี้จะไม่เหมือนทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่ามีความใกล้เคียงและมีความคล้ายนะครับ อันนี้ก็ขอให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับ ครับสวัสดีครับ
น้ำฟ้าเขียวคล้ำ เหมือนสีน้ำเงินเจือ ดังเสื้อที่